อเมริกา West Coast Road Trip สักครั้งในชีวิตต้องมาให้ได้ค่ะ
Friday afternoon.
ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก Lake Tahoe กันนะคะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสใช่แล้ว วันนี้เราขับรถกันยาวๆ จาก Lake Tahoe ยิงตรงไปลาสเวกัสประมาณเกือบ 8 ชั่วโมง แต่ว่าเราจะแวะที่death valley ด้วยซึ่งเป็นทางผ่านก็อยากไปเห็น landscape ที่เป็นแบบ dune ที่เป็นทะเลทราย แล้วก็ความสวยงามของที่นั่นเนาะดินแดนที่แห้งแล้งที่สุดในอเมริกา
รีวิวขนมอเมริกา
เป็นขนมช็อกโกแลต quinoa crisps ก็คือเอาควินัวอบกรอบนะคะ มาเคลือบช็อกโกแลต แล้วก็มีใส่เบอร์รี่ไป คือ dark choc ก็คือ dark choc ไม่ค่อยหวาน แล้วก็มีกลิ่นเบอร์รี่มาเข้ากันอยู่แล้วไงเบอร์รี่กับช็อกโกแลตอะนี่คือ Brew Coffee Cold Brew นะคะ Brew Coffee ไม่เคยทำให้เราผิดหวังค่ะ และนี่นะคะ ขนมยอดนิยม Skittles ค่ะ ก็เป็นคล้ายๆอะไรเดียบ้านเราเป็นลูกอมเคี้ยวได้อะน้ำตาล 45 กรัม คือถ้าแดกหมดนี่คือแบบเบาหวานตัดขาเลยค่ะ แต่อร่อยอยู่ มันเอาไว้แบบเป็นขนมกินเล่นอะเนาะ
I never thought I had a chance. Seems so sure of what you want.
Thank you. โอ้เพราะเรามาแวะกินข้าวนะยังไม่ได้กินข้าวครับอาหารเช้าแนวเม็กซิกัน
ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ก็เราแก้ตัวจาก chicken wing เมื่อวาน
อันนี้เป็น wing จริง
ได้แล้วค่ะ buffalo wing
ๆ ยังเยิ้มอยู่นะคะ เนี่ย
เดี๋ยวชีส
Green pepper snow chip นะคะ
โรย
อร่อยนะคะ
อันนี้คือ buffalo wing นี่แหละ เป็นแบบ root beer barbecue sauce
ไม่ได้กลิ่นเบียร์เลยอ่ะ โคตรจะ root beer เลย
หรอ
หวานหวานหอม root beer เลยค่ะ
อืม โอเค
ของฝากจากอเมริกา
ของฟรีค่ะ
เก็บไป
อืม
Kettle นะคะ Potato Chips ยี่ห้อนี้อร่อย กรอบอร่อย Monster เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น Energy Drink เนาะ อร่อยอ๋อสดชื่น
เหมือนส้มๆนะ
Lotus Biscoff to go เนาะก็จะเป็น bread stick แบบนี้แล้วก็จิ้ม Biscoff อุ้ยอร่อยแน่เลยอ่ะ ชิม อืม อร่อยดีค่ะ Handcrafted cold brew Mexican style coffee มันมีกลิ่นอะไรแปลกๆด้วยอ่ะ
อาจจะมี spice อะไรอย่างเงี้ย
เออกลิ่น cinnamon ค่ะ
เป็นแบบเม็กซิกัน
แปลกดีไม่เคยกินกาแฟกลิ่น cinnamon เลย โหลดกาแฟไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะถึง
ที่ถ่าย คือระหว่างทางขับรถมีอะไรทำก็รีวิวของแดกนั่นแหละ
ค่ะ 130กว่าไมล์ค่ะ ขับวนไปค่ะ เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่เขตทะเลทรายแล้วนะคะทุกคนกำลังจะเลี้ยวพุ่งตรงไปที่death valley อีกประมาณ 100 ไมล์ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดพักเนาะ มีอาหารมีที่นอน เอาไปเลยโบราณ เรียนเท่ๆไหม
ไม่ตีหลังรถ เรามีบริการพิเศษนะคะ มีเด็กปั๊มมาเช็ดกระจกให้เรา เยี่ยมเลยค่ะ เช็ดให้สะอาดนะคะ
กำลังจะเข้าสู่ death valley แล้วครับ
เรากำลังจะไปที่ The Great Sand Dunes
ข้างห นู้นครับ
เพื่อให้ได้ รูปที่สวยเหมือนใน Instagram เมื่อ insert รูป
จึง ไปค่ะตามรอยเท้าไป
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ
ใช่
เอาให้สุดเนาะ
ให้สุดค่ะ เนินสุดท้ายละ ดูที่เราเดินมาดิ
ไม่ได้ออกมา
<laughs> ตรงไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย สวยแล้วค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะทุกคนวิวสวยมาก
มาก
ถ้าใครผ่านมา Death Valley นะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลย Sand Dunes
อ่ะ
เรารอดมาได้ค่ะ
เมื่อกี้รู้สึกว่ามันแบบอันตรายรู้สึกได้ถึงอันตรายเลยขากลับมาเนี่ย
ลมมัน
มันไม่ถึงสักทีด้วย
ทรายมันโดนหน้าตลอดเลย
อืม
ลมแรงมาก
แห้งมากตัวแห้งหมด โอ้ยใจเย็นใจเย็น
คุ้มค่าไหมกับการเดินไป ไปกลับครึ่งชั่วโมง
ผมแต่ว่าจริงๆเราควรจะพกน้ำไปอะไรอย่างเงี้ยหน่อย ระวังฟัดโอ เห็นอยู่
เรากำลังจะไปที่ Zabriskie Point นะคะ คนเยอะพอสมควร นะคะที่จอดก่อน
ช่วงกลางทาง
สรุปมันคืออะไรก็ยังไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแต่น่าจะเป็นวิวสวยๆเนาะ นี่คืออะไร
มองไม่เห็นอะไรเลยย้อนแสงไปหมด Zabriskie Point บอกว่ามันเป็นเกิดจาก เป็น landscape ที่เกิดจากเนี่ยแหละ การ สะสมทับถมกันของพ กโคลนดินหิน
อืม
แล้วก็ เกิดเป็นแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะ
เห็นไหมว่าสันตรงสันมันจะมีสีดำๆด้วยอ่ะ
อืม
เออเขาบอกว่ามันก็เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟ สมัยก่อน
อืม
ทำให้มันมีสี แล้วก็เป็น layer แบบนี้
อืม
ธรรมชาติมันสวยจริงๆ
มันดูยิ่งใหญ่ดี
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกไปแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เวลาทุ่ม
สวยนะ
20
ใช่แล้วเรากำลังมุ่งหน้าไปลาสเวกัสใช้เวลาจาก death valley 2 ชั่วโมง
ประมาณนั้น ถึงแล้วนะคะ
เย
เข้าสู่ลาสเวกัสกันแล้ว
้ ตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกันก่อน แล้วค่อยออกมาอะไรกินเนาะ นี่โรงแรมเราอยู่นี่
อ่าฮะ
ยังจะออกไปหาอะไรกินนะคะ หิวมาก ตรงนี้คือ Fremont Street นะคะ เหมือนเป็น ถนนคนเดินแบบเก่าแก่นะ ของที่ลาสเวกัส ก็เป็นอีกย่านที่คึกคักเหมือนกัน
You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do. Say, girl, I know you a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K, girl, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know.
มีแบบผู้ชายกล้ามโตๆให้ถ่ายรูปด้วยอ่ะ
Put a little gold in the teeth and the fit good, so I took the doors out the Jeep. Okay, I see a brother holding your seat, no beef, but I'm trying to get to know you at least. Don't take my talking to your own. I can keep it chill like the Soviet.
เป็นไงคะ
ค่ะ ตื่นตาตื่นใจดีค่ะ
ตื่นตาจริง
มีทุกอย่างเลย เป็นเต้าเต็ม <laughs> ซิกแพคกระแทกตา
เต็มเต้า
ไปคาสิโน อย่า
ดูกางเกงเราซะก่อน
กางเกงช้างนำโชคค่ะ
กางเกงทางนำโชคหวังว่าจะโชคดีกลับมา
เป็นไงบ้างคะประสบการณ์คาสิโนของคุณเมื่อคืน เมื่อคืนไปเล่นอะไรคะ
แบล็กแจ็คเล่นเป็นอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ
อ่า เก่งอยู่นะคนเนี้ย
เรา เราต้น
slot machine เล่นเราไม่ได้จริงๆอ่ะ กินอะไรดีคะ ผัดไทยกะเพรา
ขอดูก่อน โอ้โห portion ใหญ่โคตร
แกงเขียวหวานและกะเพราค่ะ ตกใจเลย
อืม มีหน่อไม้ด้วย หน้าตาดูดีมากทีเดียว
ค่ะ ส่วนกะเพรา มีพริกหยวกด้วย
เผ็ดเลยครับเฟอร์ไฟ
อันนี้เราบอกเขาว่าขอเผ็ดแบบระดับ5ก็คือที่สุดของเขาแล้ว เหมือนหมูผัดน้ำมันหอยมากกว่า อืม อร่อยแบบแกงเขียวหวานโลโบค่ะ
อืม
อืม อืมทำไม่ดีกว่าที่คิด กินบ้างดิ
อืม
อยู่ไทยค่ะ
รสชาติได้เลย
อืมได้
ก็ใครที่ถึงอาหารไทยนะหรือไทยใช้ได้เลย
กินได้อยู่
เออ
มาเลย
ขอตัวไปกินก่อน
เราจะมาช้อปปิ้งที่ Outlet กันนะคะวันนี้ แล้วเดี๋ยวตอนบ่าย เย็นๆ เราค่อย move ไปที่ Valley of Fire ไนกี้ก่อนเลย
เรียบร้อยครับช่ำๆ
นี่ค่ะ
add-on ใช่ไหม
ใช่คือ 30%แล้วก็
20%
add on อีก 40 คือตอนแรกมัน 230 กว่าเหรียญ เหลือ 170 เหรียญอะทั้งหมดเนี้ย
โอเค
สมูทตี้แก้วละ 700 บาท นี่ 20 เหรียญ
จะเป็นแบบเออเราเห็นเคยเห็นแต่ใน TikTok อ่ะอยากลองมานานแล้ว อันนี้เป็นน้ำมะม่วงนะ อืม
Refreshing มาก
แล้วก็มีพริกเนี่ยเนาะ
อร่อยค่ะ เหมือนกิน เหมือนบ้านเราอ่ะ น้ำผลไม้ปั่นบ้านเราเลย
อืม4 โมงแล้วเดี๋ยวเราจะ move แล้ว
ค่ะ เดี๋ยวจะพระอาทิตย์ตกก่อน
ไปไหนครับ
ไปที่ Valley of Fire ค่ะ
อ่า เออไม่ใช่
นี่คือ Valley of Fire ค่ะ ที่ชื่อนี้เพราะว่าทุกคนสังเกตเห็นภูเขาตรงหน้าเราไหม มันสีแดงเหมือน เปลวไฟกำลังลุกโชนอยู่ข้างหน้าเรา เรากำลังจะเข้าไปที่ Mustang นะคะ ซึ่งเป็นถนนที่ เขาไปถ่ายรูปกันที่มันสวยๆอ่ะ
สวยมากเลย
เราจะไปถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งที่สวยค่ะ คล้ายๆ Antelope เลย ชื่อว่า Five Highs แต่ว่ามันต้อง trail ไปนิดนึงอ่ะ ไม่แน่ใจว่าจะทันแสงหรือเปล่า
ทันไหม อืม โอเคจากตรงนี้เราต้องเดินไป จะลงไฟเวฟหรือไฟไฮป่ะ
ใช่ Five Wave พูดผิดเฮ้
เนี่ยเข้าไปกันเนี่ย
There was a time my pillows smelled like you, but now they don't anymore. Wondering why I'm feeling like you've never even been here before. Every time I wish I could remember you, I never really feel like I'm.
ไปก็รีบไปก่อนอุ้ย
ไม่มีอะไรง่ายค่ะ
ทุกวัน เออสวยสวย แต่เดี๋ยวจะกลับกันแล้วไป คาสิโนกันต่อ
ค่ะ วันนี้เราจะหมดเท่าไหร่คะ ตำรวจกำลังไล่ทุกคนออกจากที่นี่นะคะ เนื่องจากว่า
ก็คือ
sunset แล้ว
sunset แล้วคือหมดเวลา
เออ
ตำรวจมาไล่เลยครับขับรถไล่
ใช่ ข้างหน้าของเรานี่ก็จะเป็นถนน Strip นะคะ
Look, let me tell you. You my little boo thing, so I don't give a hoot what you do say, girl. I know you a little too tame. I'll be shooting that shot like 2K, girl. I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know. Tell 'em I'm next. Tell 'em you find a little something too fresh, I know.
อยากไปดูที่ Hell's Kitchen ค่ะว่า มันจะมีโต๊ะไหม คือก็อยาก จริงๆก็อยากกินนะ แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่ คนเยอะมาก
All we do have available is a bar. We are fully permitted for the rest of the
เช็คให้อยู่ว่าจะมีว่างให้เราไหม
20 minutes later.
ถ้าอยากได้โต๊ะแบบนั้นน่าจะต้องจองมาก่อน แต่เราอ่ะไม่ได้จองเลยได้เป็นบาร์ซึ่งโอเคอ่ะ
ใช่ ถ้ากลายเป็นติ่ง Hell's Kitchen ก็น่าจะฟินเนาะ
จริง
What are you? An idiot sandwich.
แค่มาเห็นแบบ Red Team Blue Team ก็แบบว่าอ๋อ
เนาะ
<laughs> เหมือนมาอยู่ในสตูดิโอเลยค่ะ ก็สรุปว่าเราสั่งเป็นคอร์ส signature ของเขานะคะ ก็จะมี 3 อย่าง ก็คือเป็น pan-seared scallop แล้วก็ beef Wellington ซึ่งเป็นของเด็ดที่ฉันอยากกิน ตบท้ายด้วย sticky toffee pudding
นี่คือ pan-seared scallop
Scallop ดีมาก สุกกำลังดี season ได้โอเค ว่าเป็น signature ของเชฟเขาเลย Gordon Ramsay เชี่ยโคตรนุ่มอ่ะ นุ่มมากเลยเนื้อ อร่อยมาก
อ่าฮะ
อันนี้คือ โอ้ยโอ้ย
ดูไม่ได้เป็น
ลองกินดิสรุปว่าที่ชอบที่สุดในวันนี้คือของหวานนะคะ มันดีเนาะ ถือว่าประทับใจนะ
อืม
ก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ราคาโหดนิดนึง
เออก็ ทั้งหมดนี้รวมทิปอยู่น่าอยู่สักประมาณ5,000
ประมาณนั้นค่ะ
อืม
<laughs> 3 คอร์ส5,000 บาท
เราได้เปิดประสบการณ์การ
จริง
กินอาหารของ Hell Kitchen
Enjoy ค่ะ
Enjoy
เมื่อกี้จะถ่ายกับ ป้ายสักหน่อย
There was a time my pillows smelled like you, but now they don't anymore. Wondering why I'm feeling like you've never even been here before.
Stare at a fire. You're giving looks like you're telling me I'm faded. It's cold outside, but spring's in a corner and I'm waiting. On the way to work, she saw the flowers blooming up, telling me how.